ສະບາຍດີ LT Vision ความสำเร็จของนักธุรกิจชาวไทยในสะหวันนะเขต เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ท่านอธิปัตย์ โรจนไพบูลย์ กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต พร้อมด้วยนางเกล็ดดาว สินเจริญกุล กงสุล และนายสิงห์รัก ช่วยหาร เจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลธุรกิจ เข้าพบหารือกับนายอวยพร จิตประเสริฐ ผู้จัดการโรงงานบริษัทอุไรศรีลาว จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนไทยที่ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขต เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสถานกงสุลใหญ่กับบริษัท ซึ่งมีโรงงานสีใน สปป.ลาว รวม 3 แห่ง ประกอบด้วยโรงงานที่นครหลวงเวียงจันทน์และที่แขวงจำปาสัก ซึ่งผลิตสีสำหรับจำหน่ายภายในประเทศ สปป.ลาว โดยปัจจุบันครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทถือส่วนแบ่งในตลาด 80% ขณะที่โรงงานที่สะหวันนะเขต เปิดทำการตั้งแต่ปี 2557 ผลิตสีสำหรับการส่งออกผ่านจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ 2 ไปยังคลังสินค้าไทย ทั้งสองฝ่ายยังได้หารือเกี่ยวกับมาตรการในการดูแลแรงงานท้องถิ่น และการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ CSR โดยในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 บริษัทดำเนินโครงการทาสีให้กับโรงเรียนอนุบาล บ้านโพสิม และบ้านธาตุอิงฮางในแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งสถานกงสุลเห็นว่าเป็นประโยชน์และยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ดังกล่าว ต่อมาครับท่านกงสุลใหญ่และคณะได้พบหารือกับนายกิติพงษ์ ธงตะทบ ผู้อำนวยการทั่วไปบริษัท SC ลอลาว จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียง โดยบริษัทเปิดโรงงานผลิตเลนส์โพลีคาร์บอเนตในแขวงสะหวันนะเขตในปี 2557 ซึ่งปัจจุบันบริษัทมีการลงทุนรวม 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำลังการผลิตเลนส์อยู่ที่ 20 ล้านชิ้นต่อปี และส่งออกสินค้าทั้งหมดไปไทยผ่านจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 โอกาสนี้ครับทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการสานต่อการดำเนินกิจกรรมการกุศลเพื่อสังคมหรือ CSR ร่วมกัน ซึ่งที่ผ่านมาจัดขึ้นภายใต้โครงการตรวจวัดสายตาและให้ความรู้เกี่ยวกับสายตาฟรีแก่ประชาชนในลาวในแขวงสะหวันนะเขต ในโอกาสครบรอบ 70 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว และในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสบความสำเร็จและมีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี